สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำหนังสือในการฝึกสมอง เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะสมองเป็นอวัยวะที่เป็นศูนย์บัญชาการของชีวิต ไม่ว่าเราจะคิด พูด เดิน ทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ทุกอย่างต้องเริ่มจากอวัยวะส่วนนี้ค่ะ แล้วจะทำอย่างไรที่จะทำให้สมองกระปรี้กระเปร่า มาดูวิธีการพัฒนาสมองแบบง่ายๆ กับหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราจะแนะนำกันต่อไปนี้นะคะ สำหรับเล่มแรกที่เราจะแนะนำกันมีชื่อเรื่องว่า ฝึกสมองให้ไม่เหนื่อย แปลโดยกัลปพฤกษ์คงสัตตรา เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการทำสมาธิ รวมถึงวิธีการอธิบายการนอน การจัดระเบียบร่างกาย และการกินอาหาร ผู้แต่งจะแนะนำเทคนิคง่ายๆ เพื่อช่วยให้สมองหายจากความเหนื่อยล้า และกลับมาทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่า ลองใช้ชีวิตที่ผู้เขียนแนะนำสัก1สัปดาห์นะคะ แล้วจะรู้ว่าวันนี้ที่แสนเหนื่อยชะมัดจะหายเป็นปลิดทิ้ง และทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เล่มที่ 2 52 วิธีฝึกสมองให้จำอะไรได้ง่ายๆ แปลโดยเอกชัยวังประภา เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จะมีเคล็ดลับเทคนิค และวิธีการขั้นตอนพื้นฐานทั่วไป จนไปถึงขั้นตอนสูงสุดจำนวน 52 วิธี ที่จะทำให้ชีวิตการเรียน การทำงานในทุกๆวันดีขึ้น หนังสือเล่มนี้จะช่วยฝึกสมอง เพื่อทำให้ความจำดีขึ้นด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมแบบฝึกหัด และมีเนื้อหาที่กระชับ ท้าทายสนุก ทำอะไรได้ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และจำได้อีกนานค่ะ เล่มที่ 3 ปรับสมองให้ไม่เสื่อม แปลโดยกิ่งดาวไตยสุนันท์ สมองที่แข็งแรงคือสมองซีกซ้ายและซีกขวา ที่ใช้งานเท่าๆกันจนสมดุลไปทุกส่วน และทุกวันนี้เราใช้สมองหนักไป 5 ส่วน ในก็คือ ด้านอารมณ์ ด้านความคิด การสื่อสาร การเคลื่อนไหว และการได้ยิน แต่กลับอีกด้านด้านการมองเห็น การทำความเข้าใจ และการจดจำ กลับถูกนำมาใช้ไม่สมดุล มาฝึกสมองไปตามหนังสือเล่มนี้ ที่มุ่งเน้นการปรับสภาพสมองซีกขวา เพื่อให้สมองจะได้สมดุลและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีอายุมากแล้วก็ตาม จะช่วยให้สมองแข็งแรง และไม่เกิดภาวะสมองเสื่อม รับรองว่าหนังสือเล่มนี้สนุกและได้ประโยชน์ค่ะ เล่มที่ 4 ฝึกสมองให้ฉับไว แค่ทำอะไรต่างจากเดิม แปลโดยอนิสาเกมเผ่าพันธุ์ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนศูนย์รวมเทคนิคที่เหมาะสมถูกต้อง เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการ ไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจในการลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ อยากเลิกนิสัยเดิมแต่เลิกไม่ได้ เบื่อหน่ายกับการทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกๆวัน สำหรับใครที่มีอาการเหล่านี้ ลองมาฝึกสมองให้คมกริบ ด้วยการบริหารสมองทั้ง 8 ส่วนที่ไม่เหมือนใคร ด้วยวิธีการที่สนุกและเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ และเล่มที่ 5 ฝึกสมองด้วยงานบ้าน แปลโดยอังคณารัตนจันทร์ หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือในการฝึกฝนสมอง ที่เขียนโดยนายแพทย์โทชิโนริ คาโตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองชื่อดังในญี่ปุ่น ในหนังสือเล่มนี้จะพบกับ 65 วิธี ที่จะกระตุ้นรหัสสมองทั้ง 8 ด้าน ที่ผ่านการทำงานบ้านสำหรับใครหลายๆ คนที่คิดว่าน่าเบื่อ ให้มาพบกับมุมมองใหม่ๆ กับเคล็ดลับการทำงานบ้านที่คุณหมอแนะนำ นั่นก็คือการใช้ไม้กวาดแทนเครื่องดูดฝุ่น เพื่อกระตุ้นการมองเห็น หรือการกำหนดเวลาการทำความสะอาด เพื่อกระตุ้นให้สมองจดจำ สามารถทำได้ทุกคน แล้วมาดูกันนะคะว่า การฝึกสมองในการทำงานบ้านนี้ จะห่างไกลจากอาการหลงลืมอย่างแน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่าสมองของเรานั้นสามารถพัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะอายุมากขึ้นสักแค่ไหน ถ้าเราได้ทำการฝึกฝนอย่างบ่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้สมองมีความคล่องตัวและไหลลื่นมากขึ้นค่ะ ซึ่งหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราแนะนำกันไปนี้ ก็สามารถช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปหน้าจะมีหนังสืออะไรดีๆ ที่น่าสนใจมาแนะนำกัน ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ